ถึง งานวิจัยประเภท พัฒนางาน เพราะฉะนั้น รายวิชานี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือเข้ามาเรียนนะ ถ้าเข้ามาเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นการปฏิบัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบรรยายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นปลายทางของรายวิชานี้ก็คือ นักศึกษาต้องเขียนโครงร่างนะครับ ส่งโครงร่างงานวิจัย นะครับ ส่งโครงร่างงานวิจัยให้กับอาจารย์ นะครับ เพื่อจะได้ไปเตรียมตัวสอบนะครับ เราก็จะฝึกทำวิจัย 3 บท ซึ่งอาจารย์ได้ส่งตัวอย่าง เป็นแพทเทิร์นให้นะ เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่าง ที่สมบูรณ์นะครับ ไปให้กับพวกเรา เพราะนั้นขณะที่อาจารย์พูดในรายวิชานี้อาจจะต้องมีการบันทึก แล้วก็ อาจจะต้องตรวจสอบกับเอกสารที่ส่งไปให้ เพราะว่าจะต้องใช้คำแล้วก็รูปแบบ ของมหาวิทยาลัยกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้น รายวิชานี้ก็คือหนึ่งเมื่อจบแล้ว ทุกคนจะต้องเขียนโครงร่างงานวิจัย 3 บทได้ นะครับ แล้วก็ ส่งโครงร่างงานวิจัย นะครับคราวนี้ หลังจากที่เรียนรายวิชานี้เสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องตัดสินใจว่าจะทำงานวิจัยประเภทอะไร นะครับ มี2แบบ แบบที่1ก็คืองานวิจัยประเภทพัฒนางาน แบบที่2ก็จะเป็นงานวิจัยประเภท ประเมินโครงการ นะครับ ก็มี2กลุ่มนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าหลังจากเรียนกับอาจารย์ประจบแล้วนะครับ เรา จะ ทำงานวิจัยประเภทอะไรนะครับ ประเภทที่1งานวิจัยประเภทพัฒนางาน ก็หมายความว่าเอางาน ที่มีอยู่ในโรงเรียนมาพัฒนา